คิด
คิดถึงเหรอ
ถึงบอสโนอึลเหรอครับหรือว่าคิดถึง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ
คิดถึงว่า
<laughs>
๊ะแล้วคิดถึงพายุหรือคิดถึงบอสต้องอย่างงี้เนาะ
ถ้าคิดถึงบอสโนอึลบอสโนอึลอยู่นี่นะครับผมแต่ถ้าใครคิดถึงพี่พายุกับน้องเรนก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับผมพี่พายุน้องเรนไม่ได้หายไปไหนนะ
อ่า ใช่ ใช่ เอาจริงๆผมรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยเราแบบ มีซีรีส์หนึ่งเรื่องอะไรเงี้ยแล้วเราแบบมีงานมีคนสนใจได้รับแบบความรักอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากจะขอบคุณครับขอบคุณแฟนๆเนาะถือโอกาสนี้ขอบคุณแฟนๆอีกครั้งนึงแล้วกันเพราะว่าเหมือนช่วงก่อนนี้เราแบบเราเจอกันเหมือนแบบเป็นงานของซีรีส์เนาะแต่ส่วนใหญ่คือเวลาที่หายไปช่วงนี้ก็คือเราแบบไปทำงานอีเวนต์ต่างๆ ไปทำงานตามแบบตามสายในการบันเทิงอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่แบบ
ใช่ครับ
ให้ความรักและ support พวกเรานะครับให้พวกเราได้มีแบบกำลังใจในการทำงานต่อละกันเนาะ
ใช่
เรื่องเป็นไงบ้าง
ครับผมก็เหมือนกันครับผมก็ อยากขอบคุณแฟนๆก่อนแล้วกันไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณเลยใช่เพราะว่าเรามาอยู่จุดนี้ได้เพราะว่าทุกคนให้โอกาสเรานะครับผมก็อยากจะบอกว่าต่อให้ตอนเนี้ย
อืม
กี่โฟนรุนแรงก็ไม่กลัว
เรากำลัง กลัวเพื่อความรักยังอะไม่ใช่
อ่ะต่อให้ละ
<laughs> ครับผมก็อยากจะบอกว่า ถึงเราจะไป ต่างประเทศแฟนมีตต่างประเทศช่วงนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ไทยเนาะหลังจากนี้แต่ว่า
อ่ะ ครับ
เราไม่ได้หายไปไหนนะครับยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ตรงนี้นะครับผมเพื่อโบโน่ทุกคนนะแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าคิดถึงเนี่ยพวกเราอ่ะจะมี
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
vlog ของแต่ละประเทศ
ใช่ให้ทุกคนติดตาม
แล้วก็ ใช่พวกเราก็จะหาเวลามาไลฟ์ให้หายคิดถึงกันนะครับ
ใช่แล้วครับผม
จริงๆปีนี้ของเราสองคนจะมีผลงานอะไรให้มันผลงานละครหรือซีรีส์ที่ได้ติดตามกันบ้าง
เอ๊ะ
ของถ้าเป็นของผมก็จะมี Survival
อืม
แต่ว่าที่กำลังจะได้เห็นกัน
ครับผม ใช่กับทางดูมันดีครับผมก็เดี๋ยวยังไงมีความอัปเดตยังไงเดี๋ยวสามารถติดตามได้ที่ดูมันดี
อืม
ของโนเอ็นล่ะ
ครับผม ของผมยังไม่ทราบครับผมต้องรอประกาศจากทาง
นี่วันนี้มี นี่แล้วก็มีนี่เขามีแฟนมีต
อ๋อมีแฟนมีตเดี่ยวใช่
เร็วๆนี้
มีแฟนมิตเดียวของโนอึลด้วย
ครับผม ใช่ครับผมเดี๋ยวเดือน5เนี่ยซึ่งเป็นเดือนคล้ายวันเกิดของผมก็จะมีแฟนมีตเดี่ยวเป็น โนอึล The First Fan Meeting นะครับผม in Bangkok ครับผมเป็นแฟนมีตเดี่ยวที่จะจัดขึ้นเพราะว่าเหมือนเป็น
อืม
feel เหมือนแบบงานวันเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากจะ ให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมงานครับผมงานก็จะเป็นทีมงานเต้นรำของเจ้าชายครับผม
อืม อ
ก็ฝากด้วย
ต้อง
ืม
นะครับ
หาเจ้าชายแล้วเนาะ
เจ้าชาย เจ้าชาย
<laughs>
จริงๆแฟนคลับอาจจะลุ้นว่าปีนี้เราจะมีผลงานละครหรือซีรีส์คู่กันอีกไหม
อ่าจริงๆก็คือ ก็ต้องรอติดตามครับผมว่ามีไหมแต่ผมว่านะ ก็ต้องรอติดตามครับ <laughs> เดี๋ยว
ใช่ครับ
แต่วันนี้ก็มาบวงสรวง
ใช่วัน
ละครเรื่องใหม่ของมีไมวายนะ
นี้ก็มาบวงสรวงเรื่องใหม่ของ มีวาย ด้วยเนาะแล้วก็แบบมาทั้งทีมเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับ
แบบนี้ หลายคนอาจจะรอเซอร์ไพรส์ว่าเราสองคนจะแอบโผล่มาแจมในซีรีส์เรื่องนี้ไหม
ใช่ครับ เอ๊ะจะมาไหมนะ
มาไหมนะมาไหม
จะมาไหมนะ
มาปะ
ก็ต้องไปรอลุ้นกันเอาเองนะครับผมเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
ไปขอพี่เมย์ไหมบอกว่าขอ ออกสามฉากก็ยังดี
ได้เดี๋ยวผมจะเดินไปขอตอนนี้ขอไปโผล่สัก2-3ฉากนะครับ
ใช่ครับทุกคนจะได้แบบเผื่อหายคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
หลายคนคิดถึงมากกับบทบาทของเราทั้งคู่
คิด
คิดถึงเหรอ
ถึงบอสโนอึลเหรอครับหรือว่าคิดถึง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ
คิดถึงบอสก่อน
<laughs>
๊ะแล้วคิดถึงพายุหรือคิดถึงบอสต้องอย่างงี้เนาะ
ถ้าคิดถึงบอสโนอึลบอสโนอึลอยู่นี่นะครับผมแต่ถ้าใครคิดถึงพี่พายุกับน้องเรนก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับผมพี่พายุน้องเรนไม่ได้หายไปไหนนะ
อ่า ใช่ ใช่
สีผมนิดนึง
สีผม
ยังไงคะไม่ยังไงคะ
พี่ผม <laughs> อันนี้คือคนดำเริ่มขึ้นแล้วก่อนหน้านี้แบบเป็นสีแบบเป็นบลอนด์ออกแบบชาไข่มุก
ชาไข่มุก
ใช่ครับผมแล้วก็
เหมือนสายไหมมากกว่า
เหมือนใส่ใหม่เหมือนใส่ใหม่เนาะแล้วพอแบบเราสระผมไปได้2ทีก็เป็นสีนี้เลยครับผมเดี๋ยวจะหาวันไปเติมสี
<laughs> อ่าครับผมเข้ามาเลย
ใช่ครับผม
ครั้งแรกที่เห็นเขาเป็นไงบอสสีผมนี้
โอ้ย คือแบบก็ คือเอาจริงๆไหมเรารู้สึกว่าเราแบบตกใจอยู่นะไม่ได้ตกใจนะไม่ดีนะแต่ว่าแบบว่าเฮ้ยทำสีได้แบบสวยขนาดนี้เหรอแล้วว่าแบบงานเหมือนมีงานแฟนมิตที่เราล่าสุดเนาะ
อ่า อ่า
ก็คือแบบ สีผมตอนนั้นก็คือแบบเฮ้ย อยู่พูดไทยได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
แต่
หล่อหล่อนะหล่อหล่อผมชอบผมชอบผมชอบ
กระแส ตอบรับก็ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีครับผมแฟนคลับรวมถึงคนรอบตัวก็บอกว่าสีนี้ดีกว่าสีดำอะไรอย่างงี้ก็แบบก็ดีใจที่แบบทำมาแล้วมันแบบมันโอเคกว่า
อืม สีไหนก็ดีทั้งนั้นแหละเนาะใช่ไหม
ตัดสินใจนานไหมหน่อย
คือผมอะอยากทำสีนี้อยู่แล้วครับผมก็เลยแบบตอนแรกอะทำไม่ได้เพราะว่าแบบเราติด การถ่ายละครหรืออะไรอย่างงี้ด้วยแล้วพอตอนนี้เราแบบยังไม่ได้เปิดกล้องเนาะเราก็เลยเหมือนแบบผมก็ขอพี่เมย์เลย
อืม
หม่ำขอทำสีได้ไหม
หม่ำ <laughs>
อย่างเงี้ย <laughs> แล้วพี่เมย์ก็ให้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็
อ่า
คุยกันตกลงกันว่าถ้าสิ้นหมายถึงว่าแบบถ้ามีงานอะไรเข้ามาก็คือจะกลับไปทำผมสีดำเหมือนเดิมครับ
ปรึกษาคู่เราก่อนไหม
ครับ
คุยกับบอสก่อนไหมบอกบอสเดี๋ยวจะไปทำสีผมแล้วว่าอะไรเงี้ย
อ๋อนี่ผมรู้อยู่แล้วเขาอยากทำตั้งแต่ตอนแบบตั้งแต่ซีรีส์แล้วครับผมตั้งแต่ถ่ายทำแล้วแบบว่าแล้วปิดกล้องเนี่ยขอแบบทำสีผมได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็รู้มาก่อนแล้วแต่ไม่คิดว่าแบบพอเหมือนผมยาวด้วยเนาะแล้วพอทำสีอะยิ่งเข้ากันเลย เออก็เลยแบบว่าเออ ดูดีดูดี
ชวนบอสทำด้วยไหม
ใช่พาไปทำพาไปทำหน่อย
โอ้ยผมก็ชวนอยู่นะ
เออถ้าทำสีอะไรดี
พาไปทำหน่อยสิหมาม
<laughs> อันนี้ผมว่าต้องถามหม่ำของเราก่อนนะครับผม
อ่าพี่เมย์เนาะแต่ผมน่าจะไม่อาจจะไม่เปลี่ยนครับผมเพราะว่า
อ่า
คือผมเป็นคนที่แบบว่า ผมเส้นเล็กอยู่แล้วไงถ้าไปกัดหรือฟอกสีกลัวผมแบบผมเสียอะไรเงี้ยครับ
อืม แต่ผมเสียจริงครับผมถ้าสมมติว่ากัดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เวลาดูแลยากไหม
ผม เออ
การทำสี
ก็ใช้ชีวิตยากขึ้นตรงที่ว่าถ้าสมมติเราไม่ได้หนีบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะมีผมที่แบบว่าเสียบ้างจากการย้อมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีฟูมีอะไรนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะใส่หมวกออกจากบ้านเนาะ
อืม ใช่ครับ อืม อืม ผมเสียต้องบำรุง
มาเป็นเพื่ออะไร
แล้วผมรักคุณอ่ะ
แต่ถ้าผมรักคุณเอ้ย
เอ้ย
บ้าน่ะ
บ้าน่ะ ฉันหยุดยิ้มไม่ได้เลย <laughs>
<chuckles> อุ๊ยนี่ฉันหยุดยิ้มไม่ไม่ใช่ <chuckles>
ต้องทำยังไงนี่ครับผม
ครับ
อ่ะโอเคฝากผลงานของเราปีนี้ให้ติดตามกันหน่อยครับไป
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมก็ความเคลื่อนไหวหรือว่าการเติบโตในทิศทางไหนของพวกเรานะครับก็ฝากได้ที่ทุกช่องทางของ มี วาย Official เลยนะครับผมรับรองว่าน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ขอฝากเลยนะครับผมซีรีส์เรื่องใหม่ของ มีมายวาย นะครับผมกับ Wedding Plan นะครับผมแล้วพี่เมย์เนี่ยตั้งใจแล้วก็รู้ผมเห็นความตั้งใจของน้องๆเด็กใหม่ทุกคนเลย ก็อยากจะให้
ใช่แล้วครับ
รอติดตามนะครับผมผมเชื่อว่าจะต้องออกมาดีสุดๆแน่นอนครับผม
ใช่ครับฝากด้วยนะครับผมฝากพวกเราทั้งสองคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกครั้งด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งไปไหนเนาะ <laughs> อ้อนแล้วนะ
<laughs>
ครับขอบคุณครับ
ครับ